ตราบใดที่เรายังไปไม่ถึงนิพพานอันเป็นเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตชีวิตก็ยังไม่ปลอดภัยยังมีขึ้นมีลงอาจมีสุขติและทุกติปะปอนกันไปคือบางคนเป็นผู้ไม่ประมาทฉลาดในการสั่งสมบุญก็มีสุขติเป็นที่ไป เส้นทางไปสู่นิพพานก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆส่วนผู้ประมาททั้งหลายพอได้โอกาสเป็นมนุษย์แล้วมัวหลงไหลในชีวิตที่มีประมาณน้อยนี้ใช้เวลาให้ผ่านไปอย่างไร้ค่าชีวิตในปรโลกก็มีทุกติเป็นที่ไปเราทั้งหลายก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญยญาลาภ อันประเสริฐจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมก็ขอให้ตั้งใจมั่นในการทำความดีในช่วงระยะเวลาที่มีถึงหนึ่งร้อยปีนี้นะให้เต็มที่เส้นทางชีวิตของเราจะได้มีแต่ความสุขความปลอดภัย แล้วก็มีชัยชน,นะไปทุกภพทุกชาติกันนะจ๊ะอิวาระพระบาลีที่ปรากฏในสัพปริสัสตรว่าสัพปุรุษ,รบ,รรษบริจาคทานมากแล้วก็ไม่รู้สึกเสียดายท่านผู้มีปัญญาเห็นแจ้งย่อมสรรเสริญทานที่สัพป,ปุรุษให้แล้วอย่างนี้บัณฑิต ผู้มีศรัทธามีใจอันสละแล้วบริจาคทานอย่างนี้แล้วย่อมเข้าถึงโลกอันไม่มีความเบียดเบียนมีแต่ความสุขในโลกปัจจุบันนี้นะแม้หลายคนปรารถนายอยากทำความดีเพื่อจะได้มีสุคติสวรรค์เป็นที่ไปแล้วก็อยากเป็นคนดีของสังคมแต่ก็ยังเผลอไปทำสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งเป็นบาปอากุศลทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าใจยังไม่เข้มแข็งพอยังไม่เห็นคุณค่าของความดีอย่างแท้จริงบางคนก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการสร้างบารมีไม่เป็นสัปปายะจึงไม่สามารถที่จะทำความดีได้เต็มที่ และเนื่องจากไม่มีคนมาแนะนำพร่ำสอนเลยไม่รู้ว่าเขาทำความดีกันอย่างไรส่วนคนที่ไม่อยากทำดีก็เพราะไม่รู้ว่าความดีคืออะไรทำไปทำไมทำแล้วจะได้อะไรเขาคิดเอาเองด้วยความไม่รู้ว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็ดีอยู่แล้ว ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครแล้วก็ไม่ได้ทำให้สังคมเดือดร้อนครอบครัวก็อบอุ่นดีอยู่แล้วทำให้ประมาทในชีวิตแล้วก็ไม่ขนขวายในการสร้างความดีเอาเวลาว่างไปเที่ยวเตร่สนุกสนานเพลิดเพลินกันไปวันวันซึ่งคนในโลกที่คิดกันอย่างนี้เนะี่ยมีมากนะจ๊ะอันที่จริงแล้วเนะี่ย การที่ตัวเองนำ่ไม่ได้ทำให้สังคมเดือดร้อนหรือไม่เบียดเบียนใครนั่นเป็นเพียงการละชั่วซึ่งเป็นพื้นฐานชีวิตในการเกิดมาเป็นมนุษย์เท่านั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วขอเราถ้าไม่ทำบุญใจก็มักน้อมไปในบาปอากุศลพร้ะในชีวิตของเราก็มีเพียงบุญกับบาปนี่แหละเป็นเครื่องกำหนดชะตาชีวิต ดังนั้นเป็นมนุษย์จะต้องฝึกตัวให้ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกคือต้องทำความดีให้ถึงพร้อม่อเรามีความพร้อมในด้านครอบครัวมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจดีแล้วนะี่ยก็ต้องมาคิดต่อว่าจะกำหนดเส้นทางชีวิตในปรโลกเอาไว้อย่างไรดีความดีอะไรบ้างที่ต้องขวนขวาย สั่งสมเาไว้ให้มากๆแต่หากเราไม่ทำบุญกุศลเอาไว้เลยสเบียงในภพชาติต่อไปของเราก็หมดได้เหมือนกันเหมือนรถราคาแพงแต่หากไม่มีน้ำมันก็วิ่งต่อไปไม่ได้เราจำต้องหาสเบียงบุญเอาไว้เยอะๆเพราะเส้นทางไปสู่นิพพานนั้นยังอีกยาวไกลเหลอเกิน แล้วก็ต้องทำใจให้ผ่องใสควบคู่ไปด้วยนี่คือหลักวิชาที่จะทำให้เราไม่ต้องไปบังเกิดในอบายภูมิการสั่งสมบุญจึงเป็นหน้าที่หลักที่มนุษย์ทุกคนต้องทำไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ก็เป็นเรื่องหลักที่ทุกคนควรทําความเข้าใจเอาไว้ให้ดี ชีวิตของเราจะได้ไม่ผิดพลาดบุญนี้นะเป็นรากฐานของชีวิตที่สำคัญนะจ๊ะหลวงพ่อจะพูดตอกย้ำซ้ำเดิมอยู่บ่อยๆพวกเราก็จะได้มบ่บประมาทกันเพราะทุกๆชีวิตถูกหลอเลี้ยงด้วยบุญทั้งนั้นแหละถ้าหมดบุญก็ตายถ้าใครทำบุญมากความสุขความสำเร็จก็มีมาก ยิ่งใครทําถูกเนื้อนาบุญผลบุญก็ยอมมังเกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาลจะนับประมาณไม่ได้เลยทีเดียวเหมือนดังเรื่องของผู้ได้โอกาสทําบุญกับพระอรหันต์ทำให้มีสุคติสวรรค์เป็นที่ไปซึ่งหลวงพ่อจะได้นํามาเล่าเป็นกําลังใจในการสร้างบารมีของพวกเรา ทุกๆคนในวันนี้กันนะจ๊ะเรื่องก็มีอยู่ว่าในสมัยพุทธกาลในกรุงราชเครมีชายชราเข็นใจคนหนึ่งชื่ออาพปาละแปลว่าคนเฝ้าสวนมะม่วงชายเข็นใจท่านนี้เนะี่ยรับจ้างเฝ้าสวนมะม่วงของคนอื่น แลกกับอาหารเพื่อประทังชีวิตไปวันๆนายอัมพบาละได้ยินว่าในเมืองนี้มีพระพุทธเจา้าแสดงธรรมให้มหาชนฟังและก็มีพระอาหารหันต์ที่หมดจดจากกิเลสมีฤทธิ์มีเดชสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ก็อยากจะไปเข้าเฝ้า และอยากไปถวายพระตาหารกับพระพุทธเจ้าบ้างแต่ก็ยังไม่มีโอกาสจะได้ไปวัดพระเทตวันเหมือนคนทั่วๆไปเพราะว่าความยากจนเป็นเหตุจึงได้แต่คิดด้วยจิตที่เป็นกุศลอยู่ในใจวันหนึ่งขณะที่พระสารีบุตรมีเหงื่อท่วมกาย กำลังเดินบินดาบท่ามกลางอากาศที่ร้อนกว่าปกติแสงแดดก็ร้อนจัดแต่ความสงบเสงี่ยมสง่าง,งามผ่านสวนมะม่วงที่นายอัมพปาละดูแลรักษาอยู่เมืนนอ่อนายอัมพปาละเห็นพระเถระแล้วเนี่ยก็เกิดความเคารพเลื่อมใสามาก ได้เดินเข้าไปหาพร้อมกับกล่าวเชื้อเชิญว่าขอ,อนิมอมนพระคุณเจ้าโปรดมานั่งพักใต้โคนต้นมะม่วงให้หายเหนื่อยก่อนเถิดหายเหนื่อยเมื่อไรก็ค่อยไปต่อได้โปรดอนุเคราะห์คนแก่อย่างผมด้วยเถิดว่าแล้วก็หาหญ้ามาปูแล้วก็ผ้าปูทับอีกทีนึง ่อทำให้นาสนะให้กับพระเถระได้นั่งพักผ่อนพระเถระเห็นความตั้งใจดีของชายชราจรึงเข้าไปนั่งพักอัมพปาละอยากได้บุญกับพระเถระมากอยากอามาม่วงนมาถวายแต่ก็กลัวถูกเจ้านายหาว่าเป็นลูกจ้างที่ไม่ซื่อสัตย์เดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมย จึงได้ไปตักน้ำมาจากบ่อจัดแจงให้ท่านได้สงน้ำจะได้สบายตัวพระเถรลกระ็ฉลองศรัทธ,ธาโดยการสงสนามพอสงสนานและดื่มน้ำที่คนยากไร้แต่จิตใจงดงามนำมาถวายแล้วจากนั้นก็กล่าวอนุโมทนาให้ศีลให้พรแล้วก็หลีกไป นายอมภปาละดีใจมากที่ได้ถวายน้ำให้พระเถระได้สงและได้ดื่มนึกถึงทีรยก็ปลื้มใจทุกทีเพราะตลอดชีวิตตนเองก็ไม่เคยได้ทำบุญกับพระอรหรันมาก่อนเลยภายหลังเมื่อทำการกิริยาแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึง ีวิมานเป็นทองสว่างสวยมีเสาเป็นแก้วมณีใหญ่โตมโหฬารมากวันหนึ่งท่านพระโมคคัลลานะเหาะขึ้นไปบนสวรรค์ได้เห็นวิมานของนายอัมภปาละก็เข้าไปถามว่าวิมานเสาแก้วมณีนี้เนะี่ยสูงสิบสองโยชนโดยรอบมีห้องระโหฐาน เจ็ดร้อยห้องลวนสำเร็จด้วยเสาแก้วไพยทูลปูราดด้วยเครื่องปูราดที่งดงามท่านนั่งและดื่มกินในวิมานนั้นพินทิพก็เบล่งไภเราะในวิมานนี้มีกามคุณห้ามีรถอันเป็นทิพและอับสรเทพนารีที่แต่งองค์ด้วยทองฟอรลำอยู่ ท่านทําบุญอะไรเอาไว้เนี่ยจึงได้พิมานใหญ่โตเช่นนี้เนี่ยเมื่อถูกถามอัมพปาละเทพบุตรก็กลาเปร,เรยนด้วยความปลื้มปีติทีเดียวเทวดาเนี่ยก็าจะระลึกชาติผลหลังของตัวเองได้หนึ่งชาตินี่ก็เป็นเทวริษที่เกิดขึ้นด้วยบุญเหมือล็ดของนกคือบินไปได้ในอากาศซึ่ง ตลาดชีวิตที่ได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเทพบุตรนึกถึงบุญอะไรก็ไม่ออกเพราะความยากจนแท้ๆเลยเอาแต่รับจ้างคนอื่นทำมาหากินคิดแต่เพียงจะเอาชีวิตรอดไปวันๆนนึกออกเพียงเรื่องเดียวคือได้ถวายน้ำสงสนานและน้ำดื่มแด่พระสารีบุตรเทระ เลยกราบเรียนให้พระเถระได้ทราบทุกอย่างด้วยความปีติยินดีพระเถระได้ฟังแล้วก็อนุโมทนาจากนั้นก็เหาะไปเยี่ยมมิมานของเทพบุตรเทพธิดาท่านอื่นๆอ,อ,อีกต่อไปเห็นไหมจ๊ะโอกาสในการสั่งสมบุญของบางคนนั่นยากเหลือเกินเพราะบางคนแม้มีศรัทธา อยากทำบุญมากมีพระมาโปรโดถึงบ้านแต่ทายธรรมที่จะถวายไม่มีความยากจนเป็นอุปสรรคทำให้การสร้างบาร,รมีติดขัดจะทำให้บาร,รมีสิบทัดเต็มเปี่ยมก็ยากหลวงพ่อเนะี่ยอยากให้ลูกๆทุกคนเลิกยากจนจึงหมั่นชักชวนทำบุญไม่ได้ขาดเลย อย่าอยากจนกันเลยนะจ๊ะให้เปลี่ยนมาเป็นรวยทุกชาติกันดีกว่าคือรวยบุญรวยบรารมีและก็มีสมบัติไว้ใช้สร้างบรารมีอย่างสะดวกสบายเพราะฉะนั้นในช่วงนี้โอกาสยังเป็นของเราอยู่ก็ให้เราตักตวงบุญกันให้เต็มที่คนที่ยากจนในปัจจุบันนี้เนะี่ย ก็คืออดีตคนเคยรวยมาก่อนคือรวยแล้วไม่ทำทานโมโหงแหนทรัพบเอาไว้ความตรนีนั่นแหละเป็นสาเหตุให้ยากจนความตระหนี่จะผลักสมบัติของเราออกไปจะดึงความยากจนเข้ามาแทนที่ถ้าไม่อยากจนก็ต้องให้ทานและความจนก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราอีก ดังนั้นก็ให้เราหมั่นสั่งสมบุญกันให้เต็มที่ทั้งทานศีลภาวนากันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย คิสิ่งใดซึ่งเป็นสิ่งที่ดีก็ให้สมความปรารถนาให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมีสมบัติจักรพรรดิตัตกไม่พร่องเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยเก่าถึงวิชาธรรมกายได้โดยง่ายได้เร็วพลันจงทุกท่านเทินธรรมกายเจดียมณีอนัอนตน,นจักรวาลอำนววยสุขทุกสถานตราบนิพานถึงสุขแห่ง ร่วมกันสถาปนามหาธรรมกาย